ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเฮียเจิด เจริญทรัพย์ วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด 2 กับ 8 เจาะ 23 27 84 และ 89 ชุด 3 ตัว 158 และ 609 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดี